เธออ่านบันทึกประจำวันนี้หรือยัง ครอบครัวฮาร์วาร์ด หลังจากที่ถูกยุบ ก็มีหัวหน้าคนใหม่เข้ารับตำแหน่งทันที อ่านแล้วอ่านแล้ว ได้ข่าวว่าเจ้าของใหม่ยังเป็นหนุ่มหล่ออยู่เลย รู้สึกว่าเขาจะเก่งมากเลย อาถรรพ์ที่แท้จริงคือคนคนนั้น ไขปริศนาสะพานทั้งเจ็ดแห่งเมืองหลวง ทำให้ปริศนานั้นกระจ่าง เกี่ยวกับสิ่งนั้น ฉันฟังสมาคมคณิตศาสตร์ของลุงฉันบอกว่า ผู้ชายคนนั้นอายุไล่เลี่ยกับเรา และชื่อของเขาถูกปกปิดไว้ เพราะเขาเป็นคนขอเอง เป็นไปได้ยังไง ที่คนเขย่าโลกคณิตศาสตร์ทั้งโลกด้วยเลขตัวเดียว จะอายุไล่เลี่ยกับเรา ฉันไม่เชื่อ ถ้าถามฉัน ผู้ชายคนนั้นต้องเป็นคนแก่ที่มีความลับแน่ๆ เฮ้ย แบร์ นายกำลังฟังฉันอยู่หรือเปล่า ฉันถามนาย นายไม่รู้วิธีแสดงตัวเลขนั้นจริงๆหรอ ฉันพูดไปหมดแล้ว ฉันไม่ได้รู้ทุกเรื่อง โอเค เป็นไปไม่ได้ นายต้องโกหกฉันอีกแล้ว อิซาเบลล่า เธอกำลังยุ่งกับแบร์ตัวน้อยของฉันอีกแล้วเหรอ อรุณสวัสดิ์ แบร์ตัวน้อย จุ๊บ อลิส เธอไม่ได้อยู่ปี3หรอ เธอมาทำอะไรที่นี่ อรุณสวัสดิ์ คุณอลิส สาวสวยสองคนของโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับ ปี3อิซาเบลล่าและอลิส พวกเธอมาที่นี่ในเวลาเดียวกัน เพื่อมาหาแบร์ เด็กคนนี้ช่างโชคดีอะไรอย่างนี้ พวกเธอสองคนมีความสำคัญกับแบร์เมื่อเร็วๆนี้เหรอ น้องแบร์ เมื่อกี้เธอกำลังพูดถึงอะไรเกี่ยวกับตัวเลขนั้น ขอโทษ แบร์ นายเป็นหมูหรือไง ยังไม่ถึงเวลาอาหารกลางวันสักหน่อย ให้ วันนี้ฉันเผลอเอาอาหารกลางวันมาเยอะ ถ้าไม่รังเกียจ นี่ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว ขอบคุณพี่สาวอลิสมา ไม่ต้องการมัน แบร์เธอจะรับอาหารจากคนแปลกหน้าได้ยังไง ฉันขอโทษที่ทำให้เธอผิดหวัง แต่ขนมปังนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ หิวแล้วทำไมไม่ถามฉันก่อน ฉันบอกเธอแล้ว แต่เธอหาว่าฉันเป็นหมู ฉันไม่แคร์ เพราะเธอไม่จริงใจพอ แน่นอนว่าฉันมาก่อน สำหรับอัจฉริยะอย่างแบร์ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ที่จะให้ความช่วยเหลือและได้รับความช่วยเหลือ ชิ นี่ไง บังเอิญฉันเอาเกินมาด้วย รีบๆคืนขนมปังในมือเธอเร็วๆ นี่ โอ้ อิซาเบลล่า เธอขัดขวางทางเลือกของแบร์ในฐานะอะไรกัน เท่าที่ฉันรู้ แบร์ยังไม่ได้สร้างความสัมพันธ์กับเธออย่างเป็นทางการใช่ไหม เธอ แบร์ นายเลือกเลย นายต้องการกินขนมปังของฉัน หรือว่าอลิส นายเลือกได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง น้องแบร์ ไม่เป็นไร แค่เลือกในสิ่งที่เธอชอบ ฉันก็แค่อยากกินอาหารเงียบๆ เอาล่ะ งั้นก็ขอบคุณรุ่นพี่อิซาเบลล่า <laughs> มันคือขนมปังของฉัน ขนมปังของทั้งคู่อร่อยมากเลย ขอบคุณทั้งคู่นะ ยากพอสมควร จริงๆแล้วขนมปังของฉันอร่อยกว่า เขากินเร็วมาก กินแล้วติดปาก น้องแบร์ เธอประหม่าจริงๆ อลิส เธอหมายความว่ายังไง ขนมปังของฉันดีมาก หวานมาก อุ๊ย หมดเวลาแล้ว ต้องไปเรียนแล้ว Bye bye น้องแบร์ ตั้งใจเรียนให้ดีนะ Bye bye รุ่นพี่ นาย ฉันจะไปรอที่ห้องเรียนหลังเลิกเรียน เฮ้อ ในที่สุดก็ไปสักที แบร์ นายไปเจอรุ่นพี่อลิสตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันจำได้ว่าเมื่อ2-3 วันก่อน ตอนกลางคืน กลางคืนเหรอ นายคิดอะไรของนายเนี่ย เมื่อ2-3 วันก่อน คุณบริตนีพาฉันไปที่งานประชุมแลกเปลี่ยนทางวิชาการของสมาคมคณิตศาสตร์ ฉันและรุ่นพี่อลิสเจอกันที่นั่น เดี๋ยวก่อน การประชุมแลกเปลี่ยนทางวิชาการเมื่อไม่กี่วันก่อนเหรอ นั่นคงไม่ใช่ หมายเลขปีศาจนำเสนอโดย อะ อาจารย์บริตนีอยู่ที่นี่แล้ว ต่อไป ทุกคนมีอิสระที่จะอภิปรายคำถามบนกระดานดำเป็นกลุ่ม แบ นะนี่คือ วันนี้นายลืมกินข้าวเช้า ขนมปังอีกแล้ว แบ ทำไมนายถึงมีขนมปังอีกแล้ว เรื่องมันยาวน่ะ พวกเรามาเข้าเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า เมื่อกี้ โทบี้บอกว่านายเข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนทางวิชาการคณิตศาสตร์เมื่อไม่กี่วันก่อน ถ้างั้น นายน่าจะได้เห็นชายลึกลับคนนั้นแล้ว ฉันอ่านในวารสารวิชาการว่าบุคคลลึกลับได้แก้ปัญหาสะพานทั้งเจ็ดของเมืองหลวงต่อหน้าสาธารณชนในที่ประชุมเมื่อไม่กี่วันก่อน และยังเสนอตัวแร่ปีศาจอีกด้วย ที่พูดมา ฉันเดาว่าฉันเห็นเขา ใช่เหรอ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ